ต่อมานะครับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีบอกถึงกระแสข่าวเรื่องการใช้งบประมาณ สามร้อยบาทอ่าสามร้อยล้านบาทเนี่ยนะครับสามร้อยล้านบาท มาปรับปรุงซ่อมแซมทำเนียบรัฐบาลเพื่อพร้อมรองรับการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าของเรื่อง ส่วนสำนักปลัดเป็นเพียงผู้ประสานงานร่วมกัน ก็ต้องเข้าใจว่าอาคารในทำเนียบรัฐบาลนั้นเก่าแก่ชำรุดทรุดโทรมไปตามสภาพ ยังไม่เคยมีการบูรณะ งบประมาณที่จะใช้ปรับปรุงซ่อมแซมสามร้อยล้านบาทนั้นถือว่าเหมาะสมเพียงพอ ไม่ฟุ่มเฟือยเพื่อให้เกิดความสง่างามเป็นศักดิ์ศรีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชน นักข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลรายงานนะครับท่านผู้ชมครับว่าโครงการที่คสช.จะปรับปรุงซ่อมแซมทำเนียบรัฐบาล เพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับเมื่อมีครม.ชุดใหม่เข้ามานั่งทำงาน ส่วนหนึ่งนั้นจะมีการย้ายศูนย์แถลงข่าวตึกนารีสโมสร ไปที่ตึกบัญชาการสอง เพื่อจะใช้พื้นที่ตึกนารีสโมสรเป็นห้องรับรองสำหรับผู้เดินทางมาประชุมติดต่อกับรองนายกและที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อีกทั้งจะย้ายนักข่าวที่นั่งทำงานอยู่ที่ห้องผู้สื่อข่าวหนึ่งหรือบริเวณรังนกกระจอกเก่า นักข่าวรุ่นเก่าๆหลายคนจะรู้จักกันดีนะครับ รังนกกระจอกเก่าซึ่งอยู่ติดด้านหน้าของตึกนารีสโมสร ตามแผนงานเนี่ยจะมีการย้ายไปรวมกับห้องนักข่าวสอง ข้างประตูหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น จะใช้รังนกกระจอกเก่าและพื้นที่โดยรอบปรับทำเป็นสวนหย่อม เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานปรับปรุงทำเนียบรัฐบาล ซึ่งนักข่าวไทยรัฐเข้าไปถามเนี่ยนะครับระบุว่าเป็นคำสั่งคสช.
และก็การปรับปรุงห้องผู้สื่อข่าวหนึ่งหรือว่ารังนกกระจอกเก่าเนี่ยนะคะได้มีการหารือร่วมกันกับทางกรมศิลปากรแล้ว ก็ทำให้ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลพอทราบข่าวก็รู้สึกว่าไม่อยากจะย้ายไปเนี่ยนะคะเพราะมองว่ารังนกกระจอกเนี่ยเป็นห้องทำงานของสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลมานานกว่า สามสิบห้า ปีตั้งแต่รัฐบาลสมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของทำเนียบรัฐบาลไปแล้วด้วย
เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคือภาพอันนี้คือตึกบัญชาการนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้คือห้องนักข่าวใหม่ด้านหน้านะครับ ซึ่งตามรายงานจะถูกระบุว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด ด้านนี้คือตึกไทยคู่ฟ้าแน่นอนครับ และนี่แหละครับ นี่คือบริเวณตึกบัญชาการมองสุดทางเข้าไปคือตึกนารีสโมสร นะครับและนี่คือหลังนกกระจอกเก่าเนี่ยนะครับ
นี่แหละ
ซึ่งตามแผนงานจะถูกย้ายเนี่ยนะฮะคือจะปรับเป็นสวนหย่อม
ค่ะ
หลังนกกระจอกเก่าอยู่คู่ทำเนียบรัฐบาลมาสามสิบห้าปี
ใช่ตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะคะ
อ่านี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีเสียง แสดงความรู้สึกนะครับเป็นต้นว่าจากพี่ใหญ่ของห้องนักข่าวทำเนียบรัฐบาล คุณยุวดีธัญสิริหรือว่าเจ๊ยุผู้สื่อข่าวอาวุโสของบางกอกโพสต์ประจำทำเนียบ บอกนะครับว่าต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้นักข่าวมาปฏิบัติหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาลจำนวนมากขึ้น โดยเฉพาะวันประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีนักข่าวเป็นร้อย ก็เป็นห่วงว่าจะไปอยู่กันตรงไหน คือปัจจุบันก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ทั้งสองห้องนะครับ
ค่ะ
ก็คือทั้งรังนกกระจอกเก่าแล้วก็ห้องผู้สื่อข่าวใหม่ที่อยู่ด้านหน้าคือใช้คู่กันทั้งสองห้อง เจยุก็เป็นห่วงเนี่ยนะครับว่าคือยังไม่ทราบความชัดเจนหรอกว่าตกลงเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ประการใด แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเกรงว่าจะไปอยู่กันตรงไหน เจยุเนี่ยบอกนะครับว่าความจริงการรื้อรังนกกระจอกเคยมีแนวความคิดมาแล้วสมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ต้องยุติไปเพราะมีกระแสคัดค้าน โดยเจยุก็บอกเนี่ยนะครับว่านักการเมืองมาแล้วก็ไป
รังนกกระจอกเนี่ยยังไงก็ยังต้องอยู่ต่อเนี่ยนะคะถือเป็นประวัติศาสตร์ของทำเนียบรัฐบาลไปแล้วการปรับอะไรให้ดีขึ้นและเหมาะสมอันนี้เห็นด้วยแต่ถ้าปรับแล้วไม่ดีก็ไม่เห็นด้วยค่ะ
ขณะที่กระแสข่าวเรื่องการใช้งบประมาณถึงสามร้อยล้านบาทเพื่อปรับปรุงทำเนียบรัฐบาล เจยุก็บอกนะครับว่าไม่ทราบข้อเท็จจริง แต่ก็ตั้งคำถามว่ารัฐบาลที่จะมาจากคสช.จะอยู่ทำเนียบรัฐบาลนานเท่าไหร่ ทำไมจึงต้องใช้งบประมาณขนาดนั้นฟังบางช่วงบางตอนดูนะครับ
ก็ก็น่าเสียดายอ่ะถ้าถ้าดูไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกะกะอะไรอ่ะตรงนั้นมันก็เป็นเอกเทศแล้วก็เป็นศาลาแปดเหลี่ยมเล็กๆกระทัดรัดนะ
ครับ
นักข่าวก็ ได้ คือก็เป็นที่ชัยภูมิเหมาะสมอ่ะใครเดินใครแหล่งข่าวเข้ามาเนี่ยก็สามารถมองเห็นได้อ่ะใช่ไหมไม่ต้องไปเกะกะที่ไหน
ในฐานะที่เจ๊ยุทำข่าวที่ทำเนียบมานาน มองความสำคัญของรังนกกระจอกเก่าหรือว่ารังนกกระจอกใหม่ยังไงบ้าง
คือมันก็มีสำคัญทางด้านจิตใจอะนะเพราะว่า นั่นก็เป็นอดีตนายกเนี่ยเป็นคนสร้างให้นักข่าวอยู่ใช่ไหมก็ผ่านมาหลายท่านจนสมัย คุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยตอนนั้นก็มีปรับปรุงใหญ่ทำเนียบ
ครับ
ตอนแรกก็ว่าจะรื้อแล้วเขาก็ไม่รื้อใช่ไหมแล้วก็พอมาเนี่ย รังใหม่เนี่ยตรงประตูทางเข้าเนี่ยก็สร้างมาสมัยที่คุณชวนเป็นนายก
ครับ
ใช่ไหมแล้วแล้วต่อต่อมาจนในปัจจุบันเนี่ย คือข่าวเนี่ย มันแตกแขนงนักข่าวเยอะโดยเฉพาะมันมี ทีวี มีวิทยุมีอะไรเยอะแยะนะฮะ ทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กอ่ะ
ครับ
มันก็ มาเป็นร้อยๆอ่ะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอได้ที่นั่งอ่ะ
เรื่องของการปรับภูมิทัศน์ที่
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็ตามกันดูนะครับก็เห็นว่าอยู่ในความสนใจอยู่เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับสำหรับการปรับปรุง ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง